แต่วงโยธวาทิตนะคะที่กำลังเคลื่อนมายังบริเวณ หน้าประลัมพิธีแห่งนี้นั่นก็คือวงโยธวาทิตจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยค่ะเรียนเชิญผู้แทนรับมอบเกียรติบัตรค่ะ
And ladies and gentlemen, a big round of applause for the marching bands of Yupparaj Wittayalai School.
前面行进的乐队是王水中初中学校的乐队。
ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับขบวนพาเหรดของวงโยธวาทิตนะคะโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยค่ะและสำหรับขบวนต่อไปนะคะที่นำสู่สายตาทุกท่านนะคะนั่นคือขบวนรถบุปผชาติของอำเภอสันกำแพงนะคะซึ่งแนวคิดที่ว่านั้นคือล้านนาดินแดนที่เต็มไปด้วยความงามและ